วันนี้มาชมวัตถุมงคล ของหลวงปู่สังวาลเขมโกนะคะเพื่อนๆ องค์นี้เป็นพระพุทโธ หลังเรือใหญ่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ด้านหน้า พระพุทโธหลังเรือใหญ่นะคะ หลวงปู่สังวาลท่านเคย พูดไว้ว่าต่อไปพระของท่าน จะมีราคาแพงมาก เราต้องเอารถมาแลกกันเชียวรถใหม่ๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีก็ หาเข้าไว้คุ้มครองตนเองนะคะ พุทธคุณสูงมาก แล้วต่อไปพระของท่านก็จะเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ท่านพูดเข้าไว้เลย จะเสาะหากันมากมายนะตอนนี้ก็หมดไปจากทางวัดแล้วค่ะ ก็ยังพอหาได้ตามกลุ่มที่ขายเช่าพระบูชาก็ต้องดูดีๆนะคะ เพื่อนๆว่าเชื่อถือได้ไหม เพราะว่ามีของปลอมของเลียนแบบออกมามาก เหมือนกันค่ะ